ติกา
ญาติกา
ทวยเทพพยดาทั้งหลาย
ทวยเทพยดาทั้งหลาย
ผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าได้เคยร่วงเกินท่านไว้
ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้
ด้วยวาจาและน้ำใจ
ด้วยวาจาและน้ำใจ
และการกระทำ
และการกระทำ
ให้ท่านทั้งหลายหม่นหมองข้องจิต
ให้ท่านทั้งหลายหม่นหมองข้องจิต
จึงตามติดข้าพเจ้ามา
จึงตามติดข้าพเจ้ามา
กลั่นแกล้ง
กลั่นแกล้ง
ปิดบัง
ปิดบัง
ในดวงชะตา
ในดวงชะตา
ให้มีปัญหาการเงิน
ให้มีปัญหาการเงิน
ให้มีปัญหาการงาน
ให้มีปัญหาการงาน
ให้มีปัญหาความรัก
ให้มีปัญหาความรัก
ให้มีปัญหาในบริวาร
ให้มีปัญหาในบริวาร
ให้มีปัญหาในสุขภาพ
ให้มีปัญหาในสุขภาพ
บ้านเรือน
บ้านเรือน
ญาติพี่น้องเจ็บป่วย
ญาติพี่น้องเจ็บป่วย
ทำมาหากินเงินไม่คล่องมือ
ทำมาหากินเงินไม่คล่องมือ
หาบริวารจริงใจไม่ได้
หาบริวารจริงใจไม่ได้
เกิดมาไม่เคยเจอคนจริงใจ
เกิดมาไม่เคยเจอคนจริงใจ
ไม่เคยเจอกัลยาณมิตร
ไม่เคยเจอกัลยาณมิตร
ไม่เคยเจอบัณฑิตมาช่วยเหลือ
ไม่เคยเจอบัณฑิตมาช่วยเหลือ
ไม่มีขุนนางสนับสนุน
ไม่มีขุนนางสนับสนุน
ไม่มีโชคลาภที่ง่าย
ไม่มีโชคลาภที่ง่าย
ทำงานสิ่งใด
ทำงานสิ่งใด
ต้องใช้แรงเข้าดัน
ต้องใช้แรงเข้าดัน
ไม่มีปัญญา
ไม่มีปัญญา
ขาดคนช่วยเหลือ
ขาดคนช่วยเหลือ
การงานติดขัด
การงานติดขัด
ทำแล้วไม่เหลือ
ทำแล้วไม่เหลือ
ตลอดมีชีวิตอยู่มา
ตลอดมีชีวิตอยู่มา
ไม่พบเจอ
ไม่พบเจอ
คำว่าสุขคำว่าสบาย
คำว่าสุขคำว่าสบาย
เจอแต่การงานที่ยากลำบาก
เจอแต่การงานที่ยากลำบาก
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีน้ำตานองหน้า
มีน้ำตานองหน้า
ทุกกายและทุกใจ
ทุกกายและทุกใจ
ทุกในปัญหาการเงิน
ทุกในปัญหาการเงิน
ทุกในปัญหาความรัก
ทุกในปัญหาความรัก
ทุกในปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกในปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
จึงมาสามัคคี
จึงมาสามัคคี
ขอขมากรรมท่าน
ขอขมากรรมท่าน
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินไว้
ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินไว้
มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
มีพระปัจเจกพุทธเจ้า
มีพระปัจเจกพุทธเจ้า
เคยทำให้พ่อแม่นอนน้ำตาตก
เคยทำให้พ่อแม่นอนน้ำตาตก
เคยโกหกพ่อโกหกแม่
เคยโกหกพ่อโกหกแม่
เคยทำร้ายสัตว์
เคยทำร้ายสัตว์
เพราะขาดการยั้งคิด
เพราะขาดการยั้งคิด
เคยกัดปลาตีไก่
เคยกัดปลาตีไก่
เคยทรมานสัตว์มา
เคยทรมานสัตว์มา
ในอดีตชาติ
ในอดีตชาติ
จำได้ก็หาไม่
จำได้ก็หาไม่
เคยฆ่าสัตว์
เคยฆ่าสัตว์
ทรมานสัตว์ทั้งหลาย
ทรมานสัตว์ทั้งหลาย
ชีวิตนี้จึงถูกจองจำ
ชีวิตนี้จึงถูกจองจำ
ด้วยความทุกข์
ด้วยความทุกข์
ด้วยความจน
ด้วยความจน
ด้วยความไม่มี
ด้วยความไม่มี
ด้วยความอับโชค
ด้วยความอับโชค
ไร้ราศี
ไร้ราศี
ไม่มี
ไม่มี
บัณฑิต
บัณฑิต
นักปราชญ์
นักปราชญ์
บริวารคอยช่วยเหลือ
บริวารคอย
จะทำงานอันใด
จะทำงานอันใด
ก็หาใครมาช่วยไม่ได้
ก็หาใครมาช่วยไม่ได้
จะหยิบยืม
จะหยิบยืม
ยืมเงินใคร
ยืมเงินใคร
ก็ให้ลำบาก
ก็ให้ลำบาก
นับแต่นี้ต่อไป
นับแต่นี้ต่อไป
ถ้าข้าพเจ้าปล่อยปลาแล้ว
ถ้าข้าพเจ้าปล่อยปลาแล้ว
ขอให้มีชีวิตใหม่
ขอให้มีชีวิตใหม่
เกิดใหม่
เกิดใหม่
มีนักปราชญ์
มีนักปราชญ์
ราชบัณฑิต
ราชบัณฑิต
มีคนมีปัญญา
มีคนมีปัญญา
มีขุนนาง
มีขุนนาง
มีบริวาร
มีบริวาร
มีกัลยาณมิตร
มีกัลยาณมิตร
มีเพื่อนแท้
มีเพื่อนแท้
มาช่วยเหลือนับแต่บัดนี้
มาช่วยเหลือนับแต่บัดนี้
ทำกิจการงานอันใด
ทำกิจการงานอันใด
ให้หาเงินคล่องมือ
ให้หาเงินคล่องมือ
การเงิน
การเงิน
ความรัก
ความรัก
สุขภาพ
สุขภาพ
ร่างกาย
ร่างกาย
ให้ดีฉับพลัน
ให้ดีฉับพลัน
ในทันที
ในทันที
ให้ประกอบการงาน
ให้ประกอบการงาน
ให้สำเร็จโดยง่าย
ให้สำเร็จโดยง่าย
มหัศจรรย์กว่ามนุษย์ทั้งปวง
มหัศจรรย์กว่ามนุษย์ทั้งปว
ความคำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
อย่าบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อย่าบังเกิดแก่
ให้มีปัญญาญาณ
ให้มีปัญญาญาณ
เหมือนพระสารีบุตร
เหมือนพระสารีบุตร
ให้มีกำลัง
ให้มีกำลัง
เหมือนพระโมคคัลลานะ
เหมือนพระโมคคัลลานะ
คำว่าไม่มี
คำว่าไม่มี
ขอให้บังเกิดเหมือนพระอนุรุทธ
ขอให้บังเกิดเหมือนพระอนุรุทธ
และพระอานนท์
และพระอานนท์
มีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน
มีแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน
บุญญาราศี
บุญญาราศี
บารมี10 ประการ
บารมี10 ประการ
ทั้ง30 ทัศ
ทั้ง30
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ทุกภพทุกชาติไป
ทุกภพทุกชาติไป
ความทุกข์อย่าให้ได้
ความทุกข์อย่าให้ได้
ความไข้อย่าให้มี
ความไข้อย่าให้มี
ขอให้พบเจอ
ขอให้พบเจอ
แต่กัลยาณมิตร
แต่กัลยาณมิตร
ผู้ช่วยเหลือ
ผู้ช่วยเหลือ
ให้บังเกิด
ให้บังเกิด
ในตระกูล
ในตระกูล
ที่บิดามารดา
ที่บิดามารดา
มีศีล
มีศีล
รักษาศีล
รักษาศีล
เกิดในพระพุทธศาสนา
เกิดในพระพุทธศาสนา
ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
รรมวิบากอันใด
กรรมวิบากอันใด
ให้หลุดพ้น
ให้หลุดพ้น
ไปกับการปลดปล่อยชีวิตสัตว์ในวันนี้
ไปกับการปลดปล่อยชีวิตสัตว์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวลาโหนตุ
อเวลาโหนตุ
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
จงมาโมทนา
จงมาโมทนา
และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
ภัยทั้งหลาย
ภัยทั้งหลาย
ที่เคยทำแก่ข้าพเจ้าไว้
ที่เคยทำแก่
เทวดา
เทวดา
มนุษย์สัตว์
มนุษย์สัตว์
คนทันนาคา
คนทันนาคา
พญานาคทั้งหลาย
พญานาคทั้งหลาย
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้
ไม่จองเวรจองกรรม
ไม่จองเวรจองกรรม
ให้สิ้นภพสิ้นชาติ
ให้สิ้นภพสิ้นชาติ
ให้ขาดกันเสียที
ให้ขาดกันเสียที
นับตั้งแต่วันนี้
นับตั้งแต่วันนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
สาธุอนุโมทามิ ลำดับต่อไปนะครับให้ตั้งใจเปิดหนังสือไปที่หน้า กรวดน้ำอิมินา กรวดน้ำอิมินานะครับ เมื่อพร้อมเพรียงกันแล้วตั้งใจฟ้าดินมาเป็นสักขีพยานแล้วเราอุตส่าห์อดตรับขับตะนอนตื่นมาในเช้าวันนี้เพื่อมาพร้อมเพรียงกันปลดปล่อยชีวิตสัตว์การกระทำนี้ มีประโยชน์ทั้งชาตินี้และชาติหน้าเป็นอริยทรัพย์ที่ติดตัวตามไปสิ่งอื่นไม่มีติดตัวเราตามมามีแต่บุญญาราศีบุญญากุศลนี้ทั้งอดีตชาติและอนาคตการเป็นบุญเป็นส่งเสริมให้ได้ตบะได้บารมี อาภัพสิ่งใด ไม่มีในสิ่งไหนก็จะเติมเต็มการปลดปล่อยในครั้งนี้เราก็ได้เป็นอิสรภาพอิสรภาพจากความทุกข์อิสรภาพจากความจนอิสรภาพจากความแก่อิสรภาพจากความตายอิสรภาพจากความเจ็บป่วยเหมือนกับชีวิตสัตว์ที่เขาจะล่าเริงใน นาทีในแม่น้ำลำคลองเขาจะมีชีวิตที่เป็นอิสระก็เพราะว่าน้ำใจของเราเงิน5 บาท20 บาทมารวมกัน ขอให้ท่านทั้งหลายได้กระทำกันไว้ให้เป็นทุกเดือนทุกเดือนเดือนไหนไม่ได้มาอยู่แห่งหนตำบลใดทำมาค้าขายอยู่ที่ไหนให้ระลึกนึกถึงว่าวัดแห่งนี้เราได้เคยมาทำบุญร่วมชาติสร้างกุศลร่วมกันไว้แล้วติดขัดอันใดให้นึกถึงปลานี่แหละลูกเอ๋ยปลาที่เราปล่อยไปทุกตัวนึกถึงให้หน้าเราจำภาพว่าปลาที่เขาดีใจแย่งกันลงน้ำ ภาพอันนี้แหละจะไปช่วยเราก่อนตายช่วยเราตอนค้าขายไม่ได้ตอนงานข้าราชการเราติดขัดตอนเราถูกกลั่นแกล้งจากเจ้านายเพื่อนร่วมงานชีวิตสัตว์เหล่านี้แหละลูกเอ๋ยจะมาช่วยเราไว้ เมื่อทุกคนพร้อมเพรียงตั้งใจกันแล้ว วันนั้นถ้าค้าขายไม่ได้แล้วเงียบให้นึกถึงพี่ปลาพี่ปลาดุกให้มาช่วยลูกทีเดี๋ยวเงินไม่มีไปปล่อยในวันหน้าเดือนหน้าจะไม่มีนะวันนี้เจ็บป่วยลุกไม่ไหวบุญกุศลที่มาปล่อยปลาในวันนี้ให้ลุกขึ้นโดยฉับไวให้มีกำลังมีชีวิตอยู่ต่อ ให้ตั้งใจอธิษฐานไม่สูญเปล่าไม่สูญสิ้นไม่มีคู่ไม่มีผัวไม่มีเมียหาคนดีไม่ได้ก็ตั้งใจให้พี่เขาเหล่านี้พี่ปูพี่ปลาพี่กุ้งพี่หอยไปโดนพามามีจริงนะไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ขอให้จำไว้ เมื่อทุกคนพร้อมเพรียงใจกันแล้วจิตเป็นคณิกะสมาธิแล้วก็ให้ตั้งใจกรวดน้ำใช้น้ำใจแผ่ไป เอียมินาปุญญกรรมเมนะวะปัจจยากุณันตรังอาจาริโยภะคะราชมาตาปิตาจยาตา
สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตา สุขัง อิมินาอุทิเสนะจะ สุปาทานโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยว ยะถชาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินามาลาละวันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเมพุทธาธิปปโรนาโตธัมโมนาโตวรุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตสุตมานุภาเวนะมาโลกัสสะละปันตุมา
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข
ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข
และขอให้ตัวข้าตัวท่าน
และขอให้ตัวข้าตัวท่าน
พ้นจากทุกข์
พ้นจากทุกข์คือความแก่เจ็บตายมีความหลุดพ้นมีความเป็นอิสระมีสภาวะพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าด้วยกันเถิด
คือความแก่เจ็บตายมีความหลุดพ้นคือความเป็นอิสระคือสภาวะพระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโดยกันเทินสา ธุ ขอถวยเทพเทวามหาราชพระเจตุคุปมหาราชท้าวมหาราชทั้งสี่จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าข้าพเจ้าได้มาสร้างคุณงามความดีไว้ให้จดบันทึกไว้ในแผ่นทองสุขขอพญามัจจุราชได้จดจำข้าพเจ้าทั้งหลายเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายดับชีวิตไปเมืองผีก็ได้มีกุศลผลบุญนี้เป็นเครื่องหนุนนำ เป็นนำสิ่งนำทางอย่าได้เจออบายไปสุคติงยันติไปนิพพุติงยันติมีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นเบื้องหน้าเทินขอท่านทั้งหลายโมทนาสาธุ อ้าว เอาส่งสายสิญจน์นะครับจับทั่วถึงกันแล้วขอผู้ชายนะครับกำลังดีไปเท อ่างปลาได้เลยไม่ต้องรวมกันไปหมดนะครับขอแรงนะครับช่วยกัน